ใครที่เห็นคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดยกเลิกติดตามแล้วก็กดติดตามใหม่นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งใหม่นะครับผม พอดีว่าช่องผมกระดิ่งมันบั๊กนะครับ แล้วก็ไปรับชมคลิปกันเลยครับผม นี่คือเพื่อนของมังนะครับ ตอนเขาสร้างห้องเล่นกันก็เล่นปกตินะครับ ดูนะเขาเล่นปกตินะทุกคน นี่เขาตั้งไอวอลนะครับเขาตั้งไอวอลปุ๊บ แล้วเขาก็แค่เนี่ยเต้นใส่นะครับ เนี่ยแค่เต้นใส่แค่เนี้ย นะครับ เรื่องมันเกิดจากตรงนี้นะทุกคน แล้วเขาก็โยงมาที่น้องมังนะครับ เขาก็ไปเม้นว่าประจานเลย แล้วก็น้องมังก็ประจานนะครับ เสร็จทีนี้เขาก็ตามมาในเฟซนะครับ ตามมารุมด่านะครับน้องมังนะครับ ก็ผมก็ไม่รู้นะว่าเป็นยังไงที่เอารูปไปลงนะครับ ที่ไม่รับอนุญาตนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นช่องมังนะครับสำหรับใครที่ไปติดตามช่องมังก็ฝากไปติดตามกันได้นะครับ ตอนนี้ Subscribe มีอยู่ 579,000 sub แล้วนะครับ ทุกคนก็ขอฝากด้วยนะครับ ทุกคนฝากไปติดตามช่องน้องด้วยนะครับ หลังจากที่เขาเนี่ย มาด่านะครับ แล้วก็หัวแคนเขาเนี่ยไปแจ้งความแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ น้องมังก็ กลายเป็นคนผิดนะครับ แล้วก็ผมก็ได้แค่นะครับ ให้กำลังใจน้องมังนะครับ ผมก็ ฝาก FC ทุกคนนะครับ ให้กำลังใจน้องมังด้วยนะครับ ผมก็เนี่ยครับพิมพ์ไปบอกให้กำลังใจน้องมังนะครับผม ก็นะครับฝั่งเขาเนี่ยลูกแคนเขาเนี่ยมาหาเรื่องน้องมังก่อนนะครับ เสร็จทีนี้มังก็ลงคลิปนะครับ ลงคลิปประจานนะครับ ที่เขาบอกนะครับ ในคอมเมนต์ว่าประจานครับ เพราะว่าประจานเนี่ยมันต้องใช้ภาพนะครับ ถ้าไม่ใช้ภาพเนี่ยเขาก็ไม่รู้ว่าใครประจานใครนะครับผมนะครับ ก็ นะครับมังก็กลายเป็นคนผิดนะครับ ก็ฝากให้ทุกคนครับ ช่วยดูด้วยนะครับว่าใครผิดใครถูกนะครับ ผมก็ฝากให้กำลังใจน้องมังด้วยนะครับผม นะครับ อันนี้ผมก็พิมพ์ไปบอกน้องนะครับ ว่าอย่าไปคิดมากนะครับ ก็ นะครับ เพราะว่ามันจะทำให้ปวด หัวเปล่าๆนะทุกคน โอเคนะครับผมก็ นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ที่ผมพิมพ์ไปนะครับ ก็เขาไม่พอใจนะครับที่ มังเนี่ยไปลงคลิปแล้วเอารูปเขาไปใส่นะครับ ทุกคนก็นะครับ อันนี้ผมก็พิมพ์เป็นกำลังใจให้น้องมังนะครับ ก็ นะครับ ไม่อยากให้น้องมังเขาคิดเยอะนะครับ ผมก็โอเคนะครับ ผม ก็อันนี้นะครับเขาก็ตามไป ด่านะครับ ใน เฟซนะครับ ในเมนต์นะครับ ผมในคอมเมนต์นะครับ ทุกคนก็นะครับ ฝากทุกคนเป็นกำลังใจน้องมังนะครับ คลิปนี้ผมก็ขอ อธิบายแค่นี้แล้วกันนะครับ ก็ นะครับผมก็ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ทุกคนเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบายนะครับทุกคน